ป๊าป๊าไปไหนลูก ป๊าป๊าไปไหนคะ ไปซื้อของเหรอคะ ยังไม่มาเหรอคะ เฮ้ย มาแล้วป๊าป๊ามาแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว บอลมาแล้ว บอลมาแล้ว
ลูกถามหาป๊าป๊าไปไหนป๊าป๊าไปไหน
เอาไปตลาด
ป๊าไปตลาดมาค่ะ
วันนี้ไม่ได้ซื้อของตลาดเมืองใหม่นะครับก็เลยไม่ใช่รถคู่ใจนะครับนี่ดูรถคันนี้
เออ
เนี่ยใครบอกว่ารถ ใต้เบาะคันนี้ไม่มีใต้เบาะนะ คันนี้มีปะวะมีไม่มีใต้เบาะเนาะ ไม่เกิดนะ คันนี้ไม่มีของใต้เบาะเพราะมันเล็กมาก มันไม่เหมือนที่เราใช้ทุกวันดู
นี่
รถเล็กแค่ไหนเอามาได้หมดแหละจะซื้อเยอะแต่วันนี้ซื้อน้อยเพราะไม่ได้ซื้อกลับมานี่คือคันนี้คือรถคู่ประจำเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปบิ้วมันใหม่นะครับเพราะว่าคันนี้มันวิ่งไกลไม่ได้มันเครื่องมันเก่าแล้วสาเหตุที่ใช้เปลี่ยนเป็นฟีลาโน่ก็เพราะว่า
คันนี้ก็ยิ่ง
คันนี้วิ่งไกลไม่ได้เพราะเมื่อก่อนวิ่งแค่ตลาดใกล้ๆบ้านนะครับแต่อันนี้มันวิ่งจากสันในเมืองมาสันกำแพงนะครับ
มีอะไรบ้างเนี่ย
มันก็เลยใช้ได้ไม่ดีละเดี๋ยวเราจะไปบิ้วมันใหม่แต่จริงๆเมื่อก่อนคันนี้มันจุอย่างนี้เลยนะอย่างฟีลาโน่เลยนะเหมือนกันอันนี้ฟีโน่ตัวเก่าคันเก่านะครับนี่ครับดูครับ วันนี้มีนี่เลย เส้น15กิโลนี่ครับเราจะแบ่งไว้อย่างนี้ครับ เสียดายรถรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนฟีลาโน่มันจะกว้างกว่าเวลาบรรทุกมันจะเยอะกว่านะครับ เส้น25โลครับอันนี้1โลครับนี่ครับ อันนี้ซื้อน้อยครับเพราะเมื่อวานซื้อไปเยอะแล้ว นี่ครับเดี๋ยววิธีเราแกะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตะแกรงกันตกนะครับเห็นไหมครับเรามัดได้เลยครับไม่ต้องกลัวมันอยู่ได้เลยครับนี่มัดแบบนี้มันจะดึงออกง่ายครับ เห็นไหมครับนี่ ดึงออกง่ายนะครับเราไม่ต้องแค่มานี้เห็นไหม เห็นไหม
บางคนบอกว่าอะไรนะคอมเมนต์ว่าทำไมไม่เอาถุงขยะใส่มันใส่ไม่ได้นะคะของมันไม่เท่ากัน
ถุงขยะมันขาดง่ายครับของหัวมุมของขยะที่ผมบอกก่อน ที่ผมไม่ใส่ถุงขยะทำไมให้ผมเมียผมถือเพราะอะไรเปล่าคุณมีเมียคุณอยากให้เมียคุณลำบากเหรอ พูดแค่นี้แหละเอาจริงๆก็นั่งไปนั่งสบายๆถือกล้องถ่ายนู่นถ่ายนี่ไม่ดีกว่าเหรออยากให้เมียลำบากเหรอผมไม่ใช่คนแบบนั้น ที่ผมทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยก็อยากให้เมียสบายปะแล้วจะเอาใส่ถุงขยะให้เมียถือทำไมอ่ะมันหนักจะตาย มันไม่ใช่เบาๆนะ ดูดิกูผมมาได้อ่ะเนี่ย เห็นไหมอ่ะดูดิเนี่ยกองมาเลยเห็นไหมเนี่ย ดู คนเวลาคิดอะไรถุงขยะแล้วผมจะไปที่ทำไมไม่ใส่ถุงขยะใช่ไหมวันที่ไปแมคโครใช่ไหมหนึ่งผมจะเสียถุงขยะใบนั้นไป1ใบถึง2ใบเพราะว่ามุมของไอตัววัด ตัวแกลลอนตัวอะไรพวกเนี้ยมันจะบาดถุงขยะขาดทันทีเลยของที่ซื้อเพราะเรารู้ไง เรารู้ว่ามันจะบาดของที่เราซื้อเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเสียถุงขยะไง มันเอามาได้อะผมเอามาได้อยู่แล้วอะแค่นี้เองไอตัวนี้ก็ดื้อจังเลยเนี่ยก็ถ่ายคลิปไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ FC ก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไร
อีสเตอร์
อีเตอร์ โอเคครับวันนี้มีข้อนี้ครับร้านโกบอลอีกครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ก็ 9:30 นครับอีกครึ่งชั่วโมงร้านเปิดแล้วนะครับฝากนะครับเตี๋ยวเรือโกบอลทรายมูลสันกำแพงนะครับมีโอกาสผ่านมาแวะชิมได้นะครับยินดีต้อนรับครับผม